ผิดหรือถูก Sunrise sunset เนี่ยผิดไหม ผิดถูกไหม ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกนี่ผิดไหมผิดถูกปะ ผิดหลักฟิสิกส์ถูกไหม ดวงอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นตกมันคือโลกหมุนถูกไหม ถูกปะ แต่คุณก็จะว่าคนสมัยนั้นน่ะคนเมื่อ 2,000 ปีก่อนหรือ 3,000 ปีก่อนเนี่ย เวลาเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็คือขึ้นกับตก ถูกไหม งั้นภาษาของเขาที่เขาใช้เนี่ยก็ต้องใช้ขึ้นกับตก แต่เผอิญไอ้ภาษามันเป็นคัมภีร์ศาสนา มันจึง pass on มาถึงรุ่นเรา ขนาด pass on ไปถึงรุ่นเราเนี่ยเราเองเนี่ยยังใช้ sunrise กับ sunset อยู่เลย แต่เราไม่มีปัญหาคำนี้ถูกไหมเราไม่มีปัญหากับคำว่า sunrise sunset เราไม่มีปัญหาคำว่าดวงอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกถูกไหมเราไม่มีปัญหาเพราะเราเข้าใจว่า มันคือวัฒนาการทางภาษา เข้าใจใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในคัมภีร์ศาสนาเนี่ย ถ้ามันจะพูดว่าแผ่นดินโลก แผ่นดินนี่คือเป็นแผ่นใช่ไหมก็คือแบนใช่ไหม หรือบอกว่าดวงสว่าง อะไรเงี้ยก็เป็นกลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นแต่คือเราเข้าใจไหมเราอย่าไปอ่านคัมภีร์ศาสนาเป็นแบบ science ถ้าอ่านคัมภีร์ศาสนา science เนี่ยคุณจะผิดหวังเพราะมันคือคัมภีร์ศาสนา เข้าใจครับมันคือเขียนเมื่อ 2,000 ปีก่อน 3,000 ปีก่อน ใช้เพื่อสื่อสารคนในสมัยนั้นเข้าใจคำหมายไหมครับ เห็นอยากวางตรงนี้ก่อนเนาะหลายคนเนี่ยชอบจับผิดคัมภีร์ศาสนาไม่ว่าเป็นไบเบิลอัลกุรอานนะอันนี้ปกป้องแทนอัลกุรอานด้วยนะ หลายคนเนี่ยชอบไปจับผิดอัลกุรอานแบบเนี้ย แบบเชิง science เนี่ย ผมบอกให้นะ คุณจับผิดได้ทั้งวันนั่นแหละนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นไบเบิลนะมีคำว่าสุด ถามว่าโลกมันมีสุดปลายแผ่นดินไหม มันไม่มีถูกปะ ถูกไหมสุดปลายแผ่นดินโลกนี่คืออะไร อะไรคือสุดปลายแผ่นดินโลก เก็ตความหมายไหมดังนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเวลาอ่านคัมภีร์ศาสนาเนี่ยอย่าไปอ่านแบบ ต้องอ่านแบบเอา culture มากำกับจะช่วยคุณได้เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับคำถามดีนะครับคำถามดี